สวัสดีครับคนดูที่เคารพ ก็ผมหัวหน้าเพจผ่ามบัญชีรายชื่อ Facebook และ YouTube ก็ผมอยากจะถามว่าทุกวันนี้แฟนเพจของเรายิ้มและลื่นสุขขีมีความสุขได้อย่างไร เพราะเขาดูเพจของเราหรือเปล่า เปล่าเขาดูดเนื้อ เท่านั้นยังไม่พอ ต้องเท่านี้หรือเปล่าท่านคนดูที่เคารพครับ ผมต้องขอบอกว่าเพจของเราต้องเป็นผู้นำ นำแฟนเพจไปเที่ยวกลางคืน ท่านคนดูที่เคารพครับ มีแฟนเพจอยากจะให้ใต้โต๊ะพวกเรา แต่พวกเราไม่เอา เพราะอะไร เพราะก้มไปแล้วมีแต่ตีนทำไมถึงอยากให้ตีนพวกเรา เพราะอาจารย์เก๋พารวยครับ อาจารย์เก๋พารวยใบเลขเก้าสามให้ แต่ไม่ได้กลับ ไม่ได้กลับเลขหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ได้กลับไปซื้อ ท่านคนดูที่เคารพครับทำไมไม่หาจัดพื้นที่สูบบุหรี่ให้มันเป็นที่เป็นทาง ออกกฎหมายก็ไปเลย เพราะสูบบุหรี่แล้วมันเป็นมะเร็ง ถ้าสูบบุหรี่แล้วเป็นมะเร็ง งั้นถ้าเป็นมะเร็งปากมดลูกก็ต้องสูบทางไหน อันนี้ผมไม่เข้าใจ ท่านครับ ปัญหาทางเดินคนตาบอดจะสิ้นสุด ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันสิ้นสุดแล้วจริงๆ ภาพขึ้นมา ท่านครับ เศรษฐกิจทุกวันนี้ย่ำแย่เพราะพิษโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกคนต้องกลับไปเป็นนักศึกษา ศึกษาความรู้หรือเปล่า ไม่ใช่ ศึกษาความอดอยากครับ มีแฟนเพจหลายคน inbox เข้ามาถามว่า พวกเราชอบไปจีบแฟนเพจสาวๆจริงหรือเปล่า อันนี้ผมขอไม่ตอบ แต่ที่รู้พวกเรา inbox ไปก็ได้กันทุกคน ได้เป็นแฟนเหรอ เปล่า ได้ต่อยกับหัวมัน ท่านคนดูทั้งหลายครับ ถ้าท่านอยากไปเที่ยวร้าน พี อาร์ ไปเที่ยวเราแล้วอยากได้เด็ก อันนี้ก็ไม่ยาก ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียว เพียงหาชุดเซ็กซี่เซ็กซี่ให้เมียท่านใส่ หาใบเซ็นเดื่มให้เมียท่านถือ สร้างบรรยากาศเล็กน้อยให้เพื่อนท่านเป็นเด็กเสิร์ฟ พอเริ่มเมาแล้วก็ปั้มแม่งเลย เวลาถ้าท่านอยากไปเที่ยวกับเพื่อน โดยไม่ให้เมียท่านโมโห อันนี้ก็ไม่ยาก แต่พวกท่านคิดกันไม่ได้ เพียงแค่ท่านพาเมียพี่ไปกินข้าวกับเพื่อน ให้เพื่อนของท่านเช็ดปากให้เมียท่าน แล้วก็ท่านแกล้งทำเป็นหึง แล้วเดินออกไปปิดมือถือแค่นั้นเลยครับ อีกเรื่องครับ อันนี้ผมต้องเรียนท่านแฟนเพจทั้งหลาย ผมขอสาบานไว้ตรงนี้เลยว่า อ่ะ เดี๋ยวผมให้ทุกคนมายืนข้างๆ สาบานพร้อมกันเลยดีกว่า เอาละครับ ในเมื่อทุกคนมากันพร้อมแล้ว ผมขอกล่าวคำสาบานไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน เอาละทุกคนพร้อมนะ เสื้อเพจผ่าของเรานั้นราคา สี่ร้อยห้าสิบบาท
บาท
รวมค่าส่งแล้ว
แล้ว
คุณภาพก็ไม่เลว
เร็ว
ถึงเลวก็ไม่แพง
แพง
ถึงแพงก็ไม่ยืด
ยืด
ถึงยืดสีก็ไม่ตก
ตก
ถึงตกก็ไม่หด
หด
ถึงหดตะเข็บก็ไม่ขาด
ขาด
อ่าเอาหน้ากากก็ได้อ่ะนักยัง
กาก อ๋อ
หน้ากากของเราหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
บาท
รวมค่าส่งแล้ว
แล้ว
คุณภาพก็ไม่เลว
เร็ว
ถึงเลวก็ไม่แพง
แพง
ถึงแพงก็ไม่ยืด
ยืด
ถึงยืดสีก็ไม่ตก
ตก
ถึงตกสายมันก็ไม่ขาด
ขาด กูแจกบ่อยกูรู้
ใช่สิมึงแจกบ่อยนี่ สรุปพวกมึงอยากขายหรือไม่อยากขาย
ขาย
งั้นพวกมึงไม่ต้องพูดละ
พูด
พวกมึงอยากมีเรื่องกับกูเหรอ
เหรอ เหรอ
จะเอาหรือไม่เอา
เอา
จะต่อยหรือไม่ต่อย
ต่อย
จะเอาอาวุธหรือจะหมัดเอาดิเอาอะไรล่ะเอาดิ
มา เฮ้ย มาดิมาดิมาดิ
พี่เก๋เรามีเมียไม่เยอะ
เยอะ เฮ้ย
เซ็กก็ไม่จัด
จัด มึงพอ พอแล้วพอแล้ว
หำก็ไม่เล็ก
เล็ก
ว้า
พอเถอะไอ้เหี้ย กะลอก็ไม่หก
โอ้โห
ลำพำพามพามพาม ลำพำพามพามพาม